ก็เดี๋ยวมาดูจุดตัดกัน สำคัญนะฮะตัวตัดเดี๋ยวผมทำให้ดู ชึบ สามเหรียญเลย ฮึบ อืม นะฮะก็จะเป็น อย่างนี้นะครับ ที่เก้านาฬิกานะฮะมุมเก้านาฬิกานะครับผมที่ขึ้นมาด้านบนนะฮะ ให้ดู เพื่อจะเห็นตัวตัดนะฮะตรงมุมฮะ ทำนี้ โอเคปะ ดูตัวตัดจะเหมือนกันนะแตดตรงนี้แตดแล้วก็นี่เอ๊บนะ ด้านล่างมุมเหมือนกันนะครับ ตำแหน่งเดียว โอเคแค่นี้ก็ จบนะฮะได้เหรียญแท้โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ฮะตัวตัด ของ หลวงปู่หมุนรุ่น พรหมสีหน้าพิธีจักรพรรดิตาเทรานะครับครับผมครั้งต่อไปถ้ามีอะไรไปทำให้ดูอีกก็ ค่อยพบกันอีกนะครับผมสวัสดีครับ